เอ๊ะวันนี้เล่นเกมอะไรดีนะ เออ ผมเข้าแอป Steam มาเพื่อหาเกม ก็ไม่เจอสักทีว่าจะเล่นเกมอะไร โอ้แถมคือแต่ละเกมคือแบบ โคตรแพงอะดูดิอู้ตั้งพันกว่าบาทนะครับโอ้ จะเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูที่คลังดีว่ามีเกมอะไรบ้างหุ้ย เดี๋ยวนะคน ไอเกมนี้มันโผล่มายังไงวะเนี่ย มันชื่อเกมว่าอะไรวะเบอร์เกอร์เหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันโผล่มาในคลังผมได้ไง แล้วประเด็นคือ เกมนี้เขาบอกว่าเล่นฟรีด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับทุกคน เออเหมือนมันจะเขียนว่า เออเกมนี้เนี่ยมีการแท็กเกมแนวสยองขวัญเชิงจิตวิทยาเฮ้ย เอาจริงดิแล้วประเด็นคือผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญด้วยนะครับ โอ้โหแล้วคือเกมนี้ก็มีแท็กสยองขวัญ เดี๋ยวนะ LGBT มาได้ไงเนี่ย เออแต่ประเด็นคือเกมนี้เขาบอกมีแท็กสยองขวัญเชิงจิตวิทยานะครับ เออแต่คือดูจากหน้า insert หน้าintro เกมนี่ มันเป็นแค่เบอร์เกอร์นะแต่ความจริงภายในเนี่ยมันอาจจะมีอะไรแอบแฝงก็ได้นะครับทุกคนใครจะไปรู้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนี่ย ผมจะไปทำการอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะฮะเออก่อนที่เราจะเล่นเกมอะไรเราก็ต้องมีไปอ่านอะไรนิดนึงอะเนาะ ไปฮะมีคนไทยเล่นหรือเปล่าเกมนี้อุ้ย โอ้นี่ครับคอมเมนต์แรกที่ผมเจอนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการโหลดมาเล่นมากเลยนะครับ ก็คือคุณบลูเลอร์นะครับ121นะได้คอมเมนต์เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์ครับทุกคนไปดูคอมเมนต์อื่นๆดีกว่าอุ้ยคนนี้ว่ะ อันนี้คือเป็นคนไทยคอมเมนต์เหมือนกันนะเขาบอกว่า อู้สัจธรรมของชีวิตใช่เลยครับเกมนี้แหละ สิ่งที่ผมได้จากเกมนี้เนี่ยซึ่งเวลาที่คุณเสียไปเนี่ย มันจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน หากท่านผู้เจริญทั้งหลายอยากค้นพบตัวเองอยากรู้ว่าเราเกิดมาทำไมลองเล่นเกมนี้ดู ว้าวเอาจริงดิ คือเขาบอกว่า หลังจากที่เราเล่นเกมนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะทุกคนแล้วก็เป็นการค้นพบตัวเองไปด้วยวัด เอาจริงดิ เฮ้ยอันนี้เขาก็คอมเมนต์เหมือนกันนะครับขอบคุณสำหรับสัจธรรมครับ ได้ข้อคิดเยอะเลยจากเกมนี้10/10ครับเกมดีมาก เอาจริงดิ เฮ้ย คือต้องเล่นแล้วแหละเออ ก็ส่วนใหญ่คอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับทุกคน เออทุกคนมันเป็นเนี่ยดูคอมเมนต์ดีเป็นเกมที่สนุกมากหาได้ยากจริงๆกับเกมที่ดีขนาดนี้แถมเป็นฟรีอีกด้วยคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไป ต้องจัดแล้วทุกคนเอามาครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้จัดโดยโหลดเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยดีกว่าว่าแบบ มันจะสมคำล่ำลือตามในคอมเมนต์ที่เขาเม้นเขียนกันหรือเปล่านะฮะ คือเขาบอกมันเป็นสัจธรรมชีวิตเลยนะเออไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า อะไรเนี่ยเกมมันไม่เต็มหน้าจอให้ผมนะฮะ คือเกมเขาให้ทำอะไร อันนี้คืออ๋อเป็นการ อุ้ย ผมปลดล็อก achievement ด้วยนะครับทุกคน ก็คือ1เบอร์เกอร์ปลดล็อก achievement แล้วทำไงต่อ อันนี้คือคลิกเบอร์เกอร์ อ๋อ คือถ้าคลิกเบอร์เกอร์ อ๋อ คือคลิกไปที่เบอร์เกอร์ประมาณ 2-3 ทีแล้วมันจะนับเลข 1 2 3 4 5 นะครับ ปลดล็อก achievement เพิ่มนะครับ เป็นเบอร์เกอร์ 10 ชิ้นนะฮะ สิ่งที่เพิ่มมาจากตอนแรกก็คือมีผักมาด้วย <laughs> อะไร เดี๋ยว คือกลัวเราขาดสารอาหารหรือไง เลยเพิ่มผักเข้ามา ผมคิดว่านะ เกมนี้เนี่ย มันจะต้องมีลูกเล่นข้างในครับ แบบ อาจจะกดไปประมาณสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มเข้าสู่แบบ main หลักของเกมอะคือแบบ อาจจะมีผีโผล่มาอะไรอย่างงี้ใช่ปะเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวลองกดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็ เดี๋ยวมันต้องมีแน่นอนทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อย่าเพิ่งใจร้อนนะ รอก่อนนะครับ รอกันก่อนนะ หรือว่าที่แท้จริงแล้วเกมนี้เนี่ย คือมันต้องเป็นแบบผู้มีแบบ ความเจริญทางปัญญานะครับทุกคน ถึงจะแบบได้ยินเสียงนะฮะ คือเราอาจจะยังไม่เจริญทางปัญญาไงเราเลยไม่ได้ยินนะครับทุกคน เอาเป็นเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนผมว่ามันต้องมีอะไรอีกแน่นอน เกมนี้มันต้องแบบจัดอะไรชุดใหญ่ไฟกระพริบมาให้เราอีกแน่นอนครับทุกคน ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะโอ้ยเนี่ยครับครบอู้ผมบอกแล้วมันเริ่มมาแล้ว อันนี้คือครบ100ทีแล้วนะครับ คืออะไรอ่ะ อยู่ดีๆอะไรอ่ะ1เท่ากับ 4.99 เหรียญดอลลาร์คืออะไรวะ ฮะ คืออะไรอ่ะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว คือที่เพิ่มมามันเป็นไอคอนรูปตังค์ด้านล่างนะครับทุกคน แล้วประเด็นคือผมไปกดลดราคาตรงด้านขวา มันเลยทำให้เหมือนเป็นการขายเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเหรอ ทำให้แบบสินค้ามันดูยิ่งถูก อะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคน ไอคอมเมนต์นี้มันหลอกผมหมอเฮ้ย ไอพวกคอมเมนต์พวกนี้มันหลอกผมหมอ อะไรอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คือถ้าใครดูคลิปนี้แล้วได้สัจธรรมเหมือนที่คอมเมนต์พูดนะฮะฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็เกมนี้นะฮะเอาเป็นว่า คือมันก็เป็นเกมปั่นๆใน Steam อะเนาะที่ผมไปเจอมานะฮะ ก็คือเป็นเกมแบบคลิกเบอร์เกอร์ไปเรื่อยๆแต่มันก็แบบมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ มันก็อารมณ์เกมมันคล้ายๆกับทุกคนเคยเล่น Popcat ใช่ป่ะไอ้ Popcat อะไอ้แมวอะ เออที่เรากดแมวปี๊บปี๊บอะแล้วมันจะขึ้นแบบ ขึ้นหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเออที่เขามีแข่งระดับประเทศอะอ๋อผมซึ่งคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจคล้ายๆกันก็คือแบบกดไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้เออประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะทุกคนก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมว่างนะครับก็เลยมาอัดนะฮะไอเกมนี้ เออก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะทุกคนนะเออแล้วก็ถ้าใครอะผมเล่นเกมแบบผีหรือเกมแนวน่ากลัวนะฮะหรือไม่ว่าเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนผมก็จะแบบไปหามาอัดคลิปนะฮะโอเคนะทุกคนเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม